นาข้าวอาถรรพ์ที่เลี่ยงผี เรื่องราวนี้เป็นตำนานที่เล่าขานกันในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย อีสาน เกี่ยวกับที่นาผืนหนึ่งที่ถูกเรียกว่า นาผีเลี้ยง ซึ่งร่ำรวยด้วยผลผลิตอย่างผิดปกติ แต่เบื้องหลังความอุดมสมบูรณ์นั้น คือพิธีกรรมที่น่าขนลุก นายคำปันเป็นเจ้าของที่นาผืนหนึ่งที่ให้ผลผลิตมากที่สุดในหมู่บ้านเสมอมา ทั้งที่สภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้ออำนวยเหมือนกับที่นาอื่นๆ ชาวบ้านต่างแปลกใจและเริ่มสงสัยว่า นายคำปันมีของดีอะไร กลุ่มเพื่อนชาวนาสามคน คือเพียร มงคล และสมัย ตัดสินใจแอบเข้าไปสังเกตการณ์ในที่นาของนายคำปันในคืนเดือนมืดเพื่อค้นหาความลับ พวกเขาพบว่าที่กลางนามีเสาไม้เก่าๆปักอยู่ และที่โคนเสานั้นมีกระทงใบตองขนาดเล็กวางอยู่ โดยมีข้าวสวยและชิ้นเนื้อดิบๆวางอยู่บนกระทงนั้น เมื่อมงคลพยายามเข้าไปดูใกล้ๆ เขาเห็นรอยเท้าที่มีขนาดเล็ก และไม่เหมือนรอยเท้ามนุษย์ เดินวนเวียนอยู่รอบเสาต้นนั้น และทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ฟังดูเหมือนเสียงเด็กเล็กๆ ดังมาจากในทุ่งนา เพียรตัดสินใจถามพ่อหมอประจำหมู่บ้านเกี่ยวกับที่นาของคำปัน พ่อหมอเล่าด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่า นาผืนนั้นน่ะ มันเป็นนาผีเลี้ยง คำปันทำพิธีบูชายัญลูกคนแรกของเขาในสมัยหนุ่มๆ เพื่อแลกกับความร่ำรวย พรากชีวิตเด็กไปฝังไว้กลางนา แล้วทำพิธีผูกวิญญาณให้เป็นผีเฝ้าข้าว คอยดูแลและดึงเอาความอุดมสมบูรณ์ของนาข้างเคียงมาให้ อาหารที่เห็นคือเครื่องเซ่นที่วิญญาณเด็กต้องการ เมื่อรู้ความจริง เพื่อนทั้งสามคนตกใจมาก พวกเขาตัดสินใจจะต้องทำลายพิธีอันชั่วร้ายนี้ เพื่อปลดปล่อยวิญญาณเด็กให้เป็นอิสระ ในคืนต่อมา พวกเขาย่องเข้าไปในนาผีเลี้ยงอีกครั้ง และพยายามถอนเสาไม้ที่กลางนานั้นออก ทันทีที่เสาถูกถอนออกมา เสียงร้องไห้โหยหวนของเด็กก็ดังขึ้นทั่วทุ่งนา และพายุขนาดเล็กก็พัดกระหน่ำใส่พวกเขาอย่างรุนแรง เพียรซึ่งเป็นคนถอนเสา รู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆ ที่เย็นจัดกำลังบีบที่คอของเขาอย่างแรง เขาแทบหายใจไม่ออกและล้มลงไปในโคลน มงคลพยายามช่วยเพียร แต่เขากลับเห็นเงาร่างของเด็กเล็กๆ ที่มีผิวซีดเผือดยืนอยู่บนหลังของเพียร และกำลังหัวเราะด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยโคลนและน้ำตา ขณะที่เหตุการณ์กำลังชลมุน สมัยได้หยิบข้าวสารเสกที่พ่อหมอให้มา โยนไปที่เสาและกระทงเครื่องเซ่น ทันทีที่ข้าวสารโดนเสาและกระทง เงาร่างของเด็กก็สลายหายไป และพายุก็สงบลงอย่างกระทันหัน เมื่อสงบแล้วรอด เพียรก็ฟื้นขึ้นมาด้วยสภาพที่อ่อนแรงอย่างมาก และที่คอของเขาปรากฏรอยมือเล็กๆ สีเขียวช้ำประทับอยู่ หลังจากการทำลายเสากาถรรพ์ผลผลิตในนาของนายคำปันก็ตกต่ำลงอย่างน่าหายใจ จนสุดท้ายเขาก็ต้องขายที่นาทิ้งไป แต่ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณเด็กที่เคยถูกใช้เป็นผีเฝ้าข้าวนั้น แม้จะถูกปลดปล่อยแล้ว ก็ยังคงหิวโหย และวนเวียนอยู่บริเวณนาผืนนั้น คอยเรียกร้องหาอาหาร หรือผู้คนที่จะมาเป็นเครื่องเซ่นสังเวยแทนที่มัน